ไม่รู้ไม่ถูก
มันร้องเยี่ยม
ลืมแล้วเนี่ย
ลาชู
ไม่มีดนตรีร้อน
ลา อูชูลา
อ๋อตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อ๋ออันที่สองเฉยๆใช่ไหมอ้าวเอาใหม่ลองดูได้ไหมอ่ะ
เอาไปเลยใจเย็นดิเฮ้ย
ชูชูละชูละใช่ป่ะ
ใช่ใช่เออละ ไป
one two three four
ชูชูละชูละชูชูชูละชูละชูชูชูละชูละ
ชูชูป่ะ ใช่ป่ะ ชูชู เอาใหม่เอาแค่นี้เอาแค่นี้
อันนี้ได้อันหลัง
อันข้างหลังนะโอเคแสดงว่าข้างหลังไม่น่ามีปัญหาอะไร
เพลงแทนผู้ชายด้วยค่ะ
ฮะอะไรนะ
เพราะว่าผู้ชายลืมค่ะ This is a taste ชู
สุดท้ายใช่ไหมสุดท้ายใช่ไหม
อะไรไอปอมมาร้องอะไร a train for love อะไรแบบนี้
ก็แสดงว่ายังจำเนื้อไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไง ข้างหลังไอ้ผู้ชายอ่ะ
6 7 and ตึกชูชูละชูละหนูร้องเอง
นี่เป็นผมมาเหรอ
ชูชูละชูละ
ผมก็ไม่มีไง
เออ แค่นี้ป่ะ
ชูลา
Love train
ชูชูลา
This is a train ชูชูชู
เดินเข้ามา มัน
เอาทำไมเป็นอีกแล้วอ่ะ ทำไมเสียงอย่างนี้ละ
ตื่น
ได้หลับมาเหรอ
เป็นรู้ดีนะ
ได้
ผมยังไง
ป้ากลับ
ป่ะกลับละ
กลับแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ท่านเต้นร
น้
อะไร เราเป็น
น้ำ
เดี๋ยวขอ
ำน้ำเต้นกับใครนะ เต้นรำเต้นร
ก่อน
ความขี้แตก
อีประเดิด
เอาขี้แตกแล้ว
beatbox ตลอด
ำหน่อยนะ
ไม่วันนี้น้องปวดท้องมากโดยไม่มีน้องปวดท้องแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเปิด backing track ก็ลองร้องดูก่อนอีกทีหนึ่งครับ
โอเคมา
แล้วก็เดี๋ยวจะได้เต้น รอคุณประเดิด
ชายต้องเต้นเหรอครับ
เต้นดิ
ชูละชูละ
เต้นนี่ครับ
เต้นสิวะ
ตัวนี้เข้าถูกไหม
ไปด้วยกันนะ
โอเคดี
เดียวไม่เอาอ่ะ
ต้องใช้ไมโคร
ไม่ใช้แล้วล่ะน่าจะได้แล้ว
ถ้าจะทำก็ทำได้กันนะทำอะไรก็ยอมละ
สรุปเป็นคีย์นี้เหรอครับ หรือว่าจะเปลี่ยนคีย์อีก
ทีนี้แหละ
คีย์นี้แหละ
อันนี้สูงไปไหม
ไม่ลดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่น่าจะลดแล้ว นี่คือ final แล้วล่ะ
ไป